จริงใจโซลาร์เซลล์ซึ่งจริงใจโซลาร์เซลล์นี้เราก็ จะเน้นในเรื่องของระบบน้ำระบบไฟโดยที่ เป็นพลังงานสะอาด
พลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาท
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเฮีย
ตอนนี้ถ้าสำหรับเกษตรกรเรานะครับถ้าสำหรับเกษตรกรก็จะมีชุดระบบปั๊มน้ำ
อืม ระบบปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำโซล่ามีทั้งแบบตั้งพื้น fix
อืม
กับแบบเคลื่อนที่องศาได้
ผมขอถามหน่อยเฮีย เวลาที่เราปรับองศานะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยให้ความรู้หน่อยว่ามันควรปรับไปทางทิศไหน
ที่ถูกต้องก็คือ
อ่าที่ถูกต้อง
ลงที่ใต้
ไปทางทิศใต้นะครับ
ใช่หันแผงลงที่ใต้เพราะแดดบ้านเรามันจะ ตอนออกตอนตก
อ่า มันจะได้รับแสงทั้งวันอย่างนี้
รับแสงทั้งวันแต่ถ้าเป็นชุดนี้บางบางเข้าไปบางพื้นที่เนี่ยเราไม่สามารถหันลงที่ใต้ได้ขวางตะวันเลย
ของตะวัน
ใช่เพราะว่าเพราะว่าแผงมันพลิกพลิกหา หาแสงได้
ชุดนี้ ชุดนี้เท่าไหร่ครับเฮีย หมายถึงว่า
ชุดนี้
ทั้งแผงทั้งอุปกรณ์
ชุดนี้ทั้งชุดติดตั้งให้ด้วยหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดถือว่าคุ้มค่านะกับการ
ครับ ครับ
อ่าลงทุนครั้งเดียว
ใช่เพราะ เมื่อก่อนน่ะ วัสดุสินค้ามันแพง
อ่าครับ
ตอนนี้แผงมันก็ลดลงมาแต่คุณภาพไม่ได้ลดนะ
อืม
คุณภาพเราไม่ลดเมื่อราคาแผงมาถูกเขาก็ช่วยชาวบ้าน
โอ้โห ถือว่าช่วยเกษตรกรนะครับมันเกษตรกรเนี่ยหลักๆที่มันต้องลดคือลดต้นทุน
ใช่
เวลานะครับ แล้วก็เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีต่อต่อโลกด้วย
นี่หลังจากที่ไปสูบน้ำเสร็จอย่างอย่างสูบน้ำเนี่ยเราไม่ได้สูบตลอดทั้งปี บางแค่เราต้องการน้ำใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันเสียประโยชน์
อืม ครับ
เราก็เอาตัวเนี้ย ไปพ่วงกับชุดไฟบ้านได้เลย
อ๋อ สามารถผลิตไฟบ้านไว้ใช้ได้ด้วย
ใช่
สุดยอดครับ หกหมื่นแปด ผมว่าน่าสนใจมาก
ครับ
เกษตรกรคนไหนสนใจก็ติดต่อที่เฮีย
เฮียกบจริงใจโซลาร์เซลล์ครับ
เฮียกบจริงใจโซลาร์เซลล์
อ่ามีอยู่สามสาขาตอนนี้ก็คือที่อำเภอผาขาวอำเภอภูหลวงแล้วก็ อำเภอหนองเรือขอนแก่นครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ วันนี้ขอบคุณ มีโอกาสอาจจะขอสัมภาษณ์ในฟังก์ชันอื่นๆกับของเฮียกบด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ